มีเงินใช้เดือนละ 40,000 บาท หลังเกษียณต้องทำอย่างไร อยากเกษียณสุข เกษียณสบาย ต้องวางแผนเกษียณอย่างจริงจัง วันนี้นำหลัก SMART มาเป็นตัวช่วยให้ทุกคนลองวางแผนเกษียณแบบเห็นภาพชัดที่สุดมาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงอายุ 40 ปี ทำงานเป็นผู้จัดการในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เงินเดือน 50,000 บาท อยากตั้งเป้าหมายเกษียณในวัย 60 โดยใช้หลัก SMART หลัก SMART มีอะไรบ้าง S Specific เฉพาะเจาะจง ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายแค่มีเงินใช้หลังเกษียณ แต่เป็นมีผลตอบแทนจากการลงทุนมาใช้หลังเกษียณ เราจะต้องเจาะจงนะคะว่าเราจะลงทุนแบบไหน เราจะใช้เงินอย่างไรบ้าง เราจะต้องทำยังไงให้เงินงอกเงยขึ้นมาหลังเกษียณ ถ้าเราเก็บอย่างเดียวพอไหม ถ้าเราเก็บอย่างเดียวไม่พอ เราก็จะต้องดูด้วยนะคะ ถ้าเราอยากได้ 40,000 เราก็จะต้องดูว่าเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ และจะต้องเจาะจงไปเลยค่ะ Specific เฉพาะเจาะจง M Measurable วัดผลได้ ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนใช้หลังเกษียณ เฉลี่ยเดือนละ 40,000 บาท เป็นระยะเวลา 20 ปี วัดผลได้ไหม เราก็จะต้องดูว่าผลตอบแทนจากการลงทุนหลังเกษียณ 40,000 คูณ 12 คูณ 20 เราจะต้องมีเงินเก็บ 9 ล้าน 6 เป็นไปได้ไหม วัดผลได้ไหม A Achievable บรรลุผลได้ ตั้งเป้าหมายให้อยู่ขอบเขตที่เป็นไปได้ พิจารณาสถานะการเงินในปัจจุบัน เช่น ตอนนี้อายุ 40 ปี มีเงินเดือน 50,000 บาท และมีเงินเก็บมาลงทุน 1 ล้านบาท สามารถที่จะบรรลุผลได้ R Realistic เป็นไปได้ ก่อนเกษียณอายุ 40-60 ปี เรามีเวลาเก็บเงิน ทำให้เงินงอกเงยอีก 20 ปี นำเงินเก็บ 1 ล้านมาลงทุน บวกลงทุนเพิ่มเดือนละ 15,000 บาท กระจายการลงทุนในหุ้นกองทุนรวม ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยรวมแล้วปีละ 7.13% ผลตอบแทนลงทุนระยะเวลา 20 ปีเพื่อให้มีเงินเก็บ 12 ล้านบาท อันนี้เผื่อนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอา 40,000 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 9 ล้าน 6 แต่ถ้าเราเผื่อเอาไว้ประมาณอีกสัก 2-3 ล้าน ก็คือประมาณ 12 ล้าน หลังเกษียณอายุ 60-80 ปี นำเงิน 12 ล้านบาทไปลงทุนสร้างกระแสเงินสด ดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าที่มีผลตอบแทน 4% ต่อปี เราก็จะได้ผลตอบแทนปีละ 480,000 หรือใช้เดือนละ 40,000 บาท นี่คือ realistic เป็นไปได้นะคะ หลังจากนั้น T Time มีกำหนดเวลาแน่นอน มีระยะเวลาการลงทุน 20 ปีก่อนเกษียณ ลองนำหลักการนี้นะคะไปใช้ดูในเรื่องของหลักการ Smart ไม่ว่าจะเป็น Specific เฉพาะเจาะจง เราจะต้องเจาะจงไปเลยว่าจะต้องลงทุนแบบไหนอะไรยังไงให้เกิดรายได้ทำให้เกิดผลตอบแทนเกิดขึ้นมาทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาก่อนเกษียณค่ะ เฉพาะเจาะจงแล้ววัดผลได้ เราสามารถที่จะวัดผลได้ Achievable บรรลุผลได้ไหม Realistic เป็นจริงได้ไหม เราจะต้องวางแผนตามหลักการ Smart ค่ะ และสิ่งสุดท้ายก็คือเรื่องของเวลา เราจะต้องมีเวลาในเรื่องของเวลากำหนดนะคะ และเราจะวางแผนเกษียณได้ค่ะ ถ้าเราอยากเกษียณเราอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ ลองวางแผนดูนะคะ วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ ดีกว่าวางแผนใกล้ที่จะเกษียณแล้วนะคะ เพราะเราอาจจะวางแผนไม่ทันค่ะ วางตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่อายุน้อยๆ จะมีเรื่องของพลังทวีคูณในเรื่องของเวลาด้วยค่ะ ทำให้เราเก็บเงินง่ายขึ้นด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ coach A นะคะ ก็จะบทความดีๆในเรื่องของการเงิน อัปเดตในเรื่องของการเงินเศรษฐกิจ และเรื่องของ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ mindset ในเรื่องของการเงิน คนรวยคิดแบบไหน คนรวยคิดอย่างไรนะคะ เอามาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ในช่องของ coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money